อ่านะครับ หัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นสมดุลกับการเคลื่อนที่นะครับ คำว่าสมดุลนะครับ สมดุลคือเป็นยังไง วัตถุต้องเป็นยังไงกันนะครับ พอนึกภาพออกไหม นะครับ สมดุลนะครับ สมดุลนะครับเขาบอกว่าเป็นวัตถุนะครับที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่นะครับ คือมันจะ หยุดนิ่งนะครับ มันจะหยุดนิ่งอยู่กับที่เนาะนะครับ เราเรียกนะครับวัตถุนะครับที่อยู่ในสภาพนี้นะครับ เราจะเรียกว่า อยู่ในลักษณะที่สมดุลนะครับสมดุลนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่านะครับมันเป็นสภาวะสมดุลเนี่ยนะครับ เราจึงสามารถจำแนกนะครับจำแนกประเภทได้สองประเภทด้วยกันนะครับ มีสองแบบเนาะนะครับ แบบแรกนะครับ แบบแรกก็คือสมดุลสถิตอ่านะครับ สมดุลสถิต นะครับ ต่อมาก็เป็นสมดุลจลน์นะครับ สมดุลจลน์ ซึ่ง ในหัวข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เรียนในส่วนของ พลังงานจลน์มาแล้วเนาะนะครับ เราอาจจะพอเห็นภาพบ้างนะครับ ก็คือเป็นพลังงาน แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของสมดุลนะครับ ก็เป็นสมดุลจลน์นะครับ สมดุลสถิตนะครับ ก็คือเป็น นะครับ เป็นสมดุลที่นะครับ วัตถุเนี่ยมันอยู่นิ่งๆอยู่กับที่นะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นครูวางขวด แอลกอฮอล์อยู่กับที่นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าสมดุลเหมือนกันนะครับ ครูวางนะครับ วางปากกาไว้บอร์ดนะครับ อยู่ไว้อยู่กับที่นะครับ ก็เรียกว่าสมดุลเหมือนกันนะครับ ครูวางโน้ตบุ๊กไว้ตรงโต๊ะนะครับ ก็เรียกว่าสมดุลเหมือนกัน อ่า อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสมดุลสถิต คือเกิดขึ้นเมื่อนะครับ วัตถุที่ อ่า มันอยู่กับที่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นสมดุลจลน์นะครับ สมดุล สมดุลจลน์เนี่ยก็คือเป็นสมดุลของวัตถุนะครับ ที่ไม่อยู่นิ่ง อ่า นะครับ ที่ไม่อยู่นิ่งนะครับ ก็คือมันจะมีการเป็นไงกัน เคลื่อนที่ใช่ไหมนะครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ตลอดนะครับ เช่นนะครับ เช่น วัตถุที่เคลื่อนที่นะครับ ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ อย่างเช่นเราขับรถนะครับ ขับรถไปด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วขับอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นสมดุลเหมือนกันนะครับ แต่เป็นสมดุลจลน์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราพูดถึงจลน์เนี่ยนะครับ แสดงว่าวัตถุมันต้องเป็นไง มีการเคลื่อนที่ อ่า นะครับ วัตถุจะต้องมีการเคลื่อนที่นะครับ ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสมดุลจลน์นะครับ หรือนะครับ หมุนนะครับ พัดลมหมุนด้วยความเร็วคงตัวนะครับ อย่างนี้ครับ เปิดเบอร์สองก็แรงเท่านี้ตลอด เปิดเบอร์หนึ่งก็แรงเท่านี้ตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ที่เป็นนะครับการหมุนนะครับด้วยความเร็วคงตัวเหมือนกัน อ่า นะครับ การศึกษาดูอีกสักสองนาทีนะครับ
สองคนหัวหน้า
สักสองนาทีเนาะนะครับ
หัวหน้า
อ่า ให้เราศึกษารอนะครับ ศึกษารอเลย
อ่าหัวหน้า เล็กหัวหน้าจัดการ
รอเผื่อเราจะได้ได้รู้แนวทางนะครับในการปฏิบัติในการทำกิจกรรม
เออศึกษาดูไว้แล้วบอกมาเลยสรุปเรื่องไว้ให้มันเลย อย่าเลยบอก เออให้ติดตามสรุปเอา เยี่ยม
ดูนะครับ หน้าแรกนะครับ กิจกรรมของเรานะครับ มีชื่อว่าหอคอยถ่วงน้ำหนักนะครับ หอคอยถ่วงน้ำหนัก บางคนอาจจะคิดยังคิดภาพไม่ออกเนาะอ่า
แม่นอีหยังสปาเกตตี้
คิดภาพไม่ออกนะครับอ่าให้ครูแซกขึ้นวิดีทัศน์นะครับ ตัวอย่างนะครับ หอคอยถ่วงน้ำหนักเรานะครับเอาง่ายๆคือเราจะสร้างตึกนะครับ ที่สามารถรับน้ำหนักได้มากที่สุดนะครับ
เอ๊ะ
จากหลอดดูดน้ำนะครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับ
มีคลิปออกอยู่นะ
อันนี้ตัวอย่างนะครับ อ่าโดยที่อุปกรณ์นะครับ โดยที่อุปกรณ์ของเราก็จะมีหลอดนะครับ มีหลอดหลอดครูนะครับ
อ่ะ
จะมีให้อยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบหลอดตรง แล้วก็หลอดที่งอได้นะครับ งอปลายได้ สองเชือกนะครับ เชือกครูก็จะมีด้ายกับเชือกแดงขาวนะครับ
เอาวาง
เชือกไหมพรมนะครับ
เอาของ
สามวัสดุที่ใช้นะครับ
เอาของวางตรงไหน
อ่า
ของ
วัสดุ
มา
วัสดุที่ใช้แทนแก้วนะครับ เราจะไม่มีแก้วสำเร็จรูปให้นะครับ
เอาวาง
ครูจะให้พวกเรานะครับดีไซน์นะครับ กล่องใส่ลูกแก้วของเราเองเลยนะครับ เราจะไม่มีแก้วให้เข้าใจนะหรือดีไซน์กล่องดีไซน์แก้วของเราขึ้นมาเลยนะครับอ่า แล้วก็ อุปกรณ์ที่จะทำอ่า กล่องใส่วัตถุกล่องใส่ลูกแก้วนะครับ ก็จะเป็นอ่ามีกระดาษ เอ สี่ นะครับ มีกระดาษลัง แล้วก็มีฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ แล้วก็สี่นะครับตะเกียบ ตะเกียบเราอาจจะใช้เสริมนะครับ เสริมเสาเป็นเป็นเสาหลักนะเป็นเสาแกนได้นะครับมีตะเกียบนะครับ แล้วก็มีปืนยิงกาวให้ทุกกลุ่มนะครับ ก็คือปืนยิงกาวร้อนนะครับคือจะได้ทุกกลุ่มพร้อมกับกาวแท่งสองแท่งนะครับ แล้วก็เทปใสนะครับ ก็จะมีเทปใสให้ทุกกลุ่มนะครับ กลุ่มละม้วนนะครับ
ดีไซน์หนึ่ง
แล้วก็สุดท้ายนะครับ ก็จะมีแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดรองฐานนะครับ เราจะมีฟิวเจอร์บอร์ดรองฐาน เราจะไม่ติดโต๊ะเหมือนในรูปนะ เราจะติดใส่ฐานที่ครูแจกให้นะครับ เพื่อเราสามารถย้าย อ่าย้ายที่หรือยกมาได้นะครับ
มันจะมี มันจะเป็นสี่ใช่ไหม
อ่าก็มีประมาณนี้นะครับ โดยที่นะครับกิจกรรมนะครับ ของเรานะครับ จะเน้นนะครับในเรื่องของสมดุลนะครับ เราเรียนมาแล้วเมื่อกี้นะครับ สมดุลนะครับ สมดุลคืออะไร คือจะมีแรงกระทำทุกๆด้านนะครับ อ่าเท่ากันนะครับ เข้าใจไหมก็คือ เขาเรียกอะไร F ซ้ายจะเท่ากับ F ขวา F ล่างเท่ากับ F บนเนาะประมาณนี้นะครับ หรือไม่มีแรงใดๆเลยครับ ก็คือแรงลัพธ์เป็นศูนย์คือกฎข้อที่หนึ่งของของอะไรกฎข้อที่หนึ่งของอะไรแรงลัพธ์เป็นศูนย์ อ่าของนิวตันนะครับ โอเค โดยกิจกรรมนี้นะครับ อ่าเราจะทำกิจกรรมเรารู้แล้วเนาะว่าเราจะทำอะไรก็คือสร้างหอคอยจากหลอดดูดน้ำนะครับ
กิน
ที่สามารถรับน้ำรับน้ำหนักได้มากที่สุด และวัตถุที่ครูจะให้เป็นตัว เป็นน้ำหนักไว้ทดสอบหอคอยเราก็คือลูกแก้วนะครับ เราทำวัสดุใส่ที่สามารถใส่ลูกแก้วให้ได้มากที่สุดด้วยนะครับอ่า
หลอดนี่คือ nijira
โดยนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ
หลอดเอียง
ที่จะใช้นะครับ
หลอดเอียง
อ่าไปดูแผ่นที่
ถ่วงน้ำหนัก เวลาเวลาเราถ่วงน้ำหนัก
แผ่นที่ห้านะครับ ไปดูแผ่นที่ห้านะครับ หน้าที่ห้านะครับ
มันมันจะได้มันจะบุกเขาใช่ไหม
อ่า ดูแผ่นที่ห้าในใบกิจกรรมนะครับ มันจะมีตารางสั่งของนะครับ ตารางสั่งของนี้นะครับ
แต่เวลาอันนี้
จะเป็นการใช้แต้มนะครับ เราจะมีแต้มกันทุกกลุ่มนะครับ จะเป็นการใช้แต้มในการ
อันนี้
ซื้อวัสดุอุปกรณ์ดังในตารางนะครับ
เชือกที่มัด
เห็นไหม
อ่า
อ่าซื้อวัสดุอุปกรณ์ในตารางนะครับ
มันจะมี
โดยที่พื้นฐานแล้วนะครับ ทุกกลุ่มนะครับ จะมีอยู่ สามสิบ แต้มนะครับ อ่า มีอยู่ สามสิบ แต้ม คิดไว้เลยนะ จะทำยังไง สามสิบ แต้มเนี้ย เราจะกระจายซื้ออะไรบ้างนะครับ อ่า หลอดตรงนะครับ หลอดตรงจะอยู่ที่ราคา สอง แต้มนะครับ
เราจะต้อง
หลอดที่งอได้นะครับ จะอยู่ที่ราคา สาม แต้ม อ่า
อันนี้หลอดตรงนะครับ
ได้นะครับ
อันนี้หลอดงอนะครับ
ได้นะครับ จะอยู่ที่ราคา สามสิบ เซนติเมตรต่อสี่แต้ม
สี่ทับหนึ่งนะครับ อ่า เปิดแชทเปิดขึ้นมาแล้วก็สามารถเริ่มทำได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่ง ส่งไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้ว อ่าคลิกเข้าไปแล้วเริ่มทำได้เลยครับ
เริ่มเลยครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกัน
ชื่ออะไรกูก็ไม่รู้เนี่ย
ช่วยกันดูช่วยกันตอบนะครับ เอา สิบห้า แต้มมาให้ได้นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ สิบห้า แต้มนะครับ
ชื่ออะไรดีวะชื่อแปลกๆ
กลุ่มไหนดีวะ
กลุ่ม ยายกินลำไย
อ่าคุณลืมบอกนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ มีของรางวัลนะครับสำหรับกลุ่มที่ชนะเลิศนะครับ แต่ครูยังไม่บอกว่ารางวัลคืออะไรนะครับ
กินข้าวฟรีไหมคะ
กิจกรรมนี้นะครับจะมีของรางวัลนะครับสำหรับกลุ่มที่ชนะเลิศนะครับ
มึงเขียนชื่ออะไรวะ เขียนอะไรชื่ออะไร อะไรเนี่ย
ช่วยกันดูนะครับ ช่วยกันดูนะครับ อ่า
เตรียมพร้อม
คำถามที่หนึ่ง ตัวสองมันก็หนึ่งสิบ
ฮะ
ส่วนต่อการเคลื่อนที่หมายถึง วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพเคลื่อนที่
ถูกทุกข้ออย่างนี้มือกูไปโดนกดผิด อุ้ยกระเทยมันจะหมดเวลากระเทยมันจะหมดเวลา
ยังยิงยาวปากกระเป๋าชิงชุบเย่
ยิ้ม แต่แน่แน่ อีดอกสภาพ
กูอยากตอบด้วยแล้วกูไม่เห็น
ฮะ บนเวลาไงเขาเดี๋ยวบนเวลาด้วย
อันนี้มันถ้าเกิดตอบเร็วมันก็ได้คะแนนเยอะปะ
สมดุลสถิตหมายถึง
อุ้ยมือ
สมดุลสถิตสม
อยู่นิ่ง
สมดุลของวัตถุที่อยู่ที่อยู่นิ่ง
นั่นแหละ
เยสโคตรเก่งเลยว่ะ
นี่เราต้อง สมดุลจนสลัด
กระดาษ
พอๆกันแหละ
อาจารย์อย่าฟังด้วยหนู
อันนี้คะแนนเหรอ คะแนนเอาไปแลกของได้ไหมวะ
คิดยาพิษ
หอคอยที่จะใช้ถ่วงน้ำหนักของเราขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับว่า หอคอยนั้นจะต้องมีใส่อะไรครับ
ไม่
หลอดสี่
มีใส่ถังใส่ถาดที่จะใส่ลูกแก้วได้เลยนะครับ
สี่ สี่คูณสาม หลอดงอนะ
หลอดงอสาม
หลอดงออ่ะสาม
สี่สามสิบสอง
สองสองคะแนน
แต้มเหลือนะครับสำหรับกลุ่มที่แต้มเหลือนะครับครูจะไปบวกที่คะแนนนะครับ คะแนน
ไม่อยากทำละ
หลอดที่สองแล้วนะ กองต้องใส่กองนี้
กล่องเจ้ากล่องใหญ่
นะครับ
แต่ว่าเราก็พับได้นะ
เขาต้องดูน้ำหนักด้วย
ออกแบบนะครับ โดยการวาดนะครับว่าไม่ต้อง
น้ำหนักก็ต้องเท่ากัน
ละเอียดมากนะครับเป็นการสเก็ตนะครับภาพคร่าวๆนะครับว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรประมาณไหนนะครับแล้วก็นำไป
ลองดูมา
แล้วก็หนักคันต้อง
ให้เราสเก็ต
ใช้กระดาษแข็ง
ใช้กระดาษแข็งลองดู
การออกแบบนะครับหน้ากระดาษนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบที่หนึ่งนะครับ
อย่างนี้เหรอ
อันนี้แบบที่สอง
ลองดูก่อน
ที่สองเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แบบที่สองนะครับ แบบที่สามนะครับ แบบที่สามจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมทำที่เชือกนะครับทำเชือกห้อย ห้อยที่ใส่ที่ใส่น้ำหนักที่ใส่ลูกแก้วด้วยนะครับ
เขากี่หลอด
อันนี้แบบที่สี่นะครับ เลือกดูนะครับเพื่อใช้เป็นแรงบันดาลใจนะครับในการออกแบบนะครับนะใช้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ นี่นะอันนี้คือเป็นรูปร่างคร่าวๆนะครับที่ เราใช้ในการออกแบบนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เอาแบบไหนวะ
ถ้าถ้าถ้า
มันก็จะเป็นประมาณ ถ้ามันเป็นสองข้าง
ประมาณนี้นะครับ
ตรงกลางมันต้องใช้เป็นตะเกียบ
ลองดู
ใช้เป็นหลอดเวลาอันนี้มันรับน้ำหนักมันจะงอ
เรามาดูว่าเราจะสามารถคิดสร้างสรรค์เหมือนฝรั่งเขาได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของต่างชาตินะครับ ของในไทยของเราไม่ค่อยมีนะครับ
ใช่ไหม เราอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนจะเอาอย่างนี้เนาะ ใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่ไหม
แล้วตรงกลางเราก็แก้วมา
แล้วแก้วก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่
ใช่ไหม เออฉันก็คิดแบบนี้แต่ฉันไม่รู้ว่ามันจะตรงกับคนอื่นไหม ไม่รู้ฉันก็แล้วก็แต้มเยอะ เราต้องใช้แต้มให้พอดี ใช้แต้มให้หมดอะพอดีแล้วก็
เอาสวยงามเอาแบบมั่นคง
เออแล้วก็เอาแบบ
พอดีมั่นคง
อ่านะครับ เดี๋ยวให้เวลาอีกห้านาทีนะครับ แล้วก็สรุปกับเพื่อนนะครับว่าจะใช้ รูป แบบไหนแล้วก็นำมาหมื่นนะครับ เอาแต้ม
คิดว่าส่งไหนมันจังสิ คิดว่าส่งไหนมันจังแข็งแรง
ต่ออันครับ
ไปเฮ็ดบางนี้ซะ
ต่ออันก็คือ
ช่วยกันคิดนะ
เดี๋ยวนะ
ทำยังไง มันให้แบบอื่นไปได้
ตะเกียบนะครับเราให้นะครับสิบห้าแต้มต่อหนึ่งแท่งนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คู่นะครับแท่งกันนะครับ
ที่นี่นะแบบ
ไม่มีแบบขายนะครับ
คู่หนึ่งกับสามสิบ
ไม่มีแบบขายนะครับ ต่อหนึ่งนะครับต่อหนึ่งนะครับ
ก็งงอยู่นะ
ตะเกียบแท่งเดียวนะครับ อยู่เลยนะครับบอกเลยใครใช้เป็นนะครับตะเกียบแท่งเดียวอยู่เลย
อ่า เฮ้ยเอาจริงดิ
อ่ะจริงดิ
เธอคิดว่ามันจะทนวะ คิดว่าบ่วะ ไม่มีกระดาษ เมื่อย ดูว่ามีแบบ มันมีแบบจริงแต่มันพอว่า
กระดาษ
พี่วันนี้พี่คิดว่าออกว่ะ
อ่ะ
หมดไฟ
ฟิล์มตื่นตื่น
เปิดได้เห็นดู
เอสี่อันหนึ่งอันนี้กี่อัน อุ้ยอันนี้ต้องซื้อป่ะเนี่ย
ไม่ครับให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
กูหายแล้วสองอัน อันนี้คือต้องเอากี่อัน
หกหกหกร้อย
สีอะไรดี
ร้อยตรงเท่านั้น
มาเดิน
ตะเกียบเลยตะเกียบไม่เอา เออมันมีทุกสีเลยว่ะ อุ้ยเอาเป็นภาษาเกมบ้าง มึงก็เอาทุกสีมาสี เยอะแยะ
ใช่เลยเอาสอง
วัดไปดิ
เชือกสองสองเท่านั้น
สามสิบ
สามสิบเซน
โอ้
เอากรรไกร
เอาตะเกียบด้วยนี่ เอาตะเกียบไปยัง
แปด
ตะเกียบไม่เอาแล้วเพราะแต้มไม่พอ
แปด
ไม่เยอะ
สิบสอง
จับนี้หนึ่ง
แปดมาสาม
ไกลละ
สามหกสิบแปด
กรรไกรมาตัด
แปดสามสามสิบเอ็ด
สองจริงดิ
อุ้ยมันสั่นว่ะ
สามสิบเอ็ด
สองอันคุณเอาสามที่เป็นอย่าง
เราก็ต้องสองอันดิ
สองอันดี
เออเราสองอันนะ อันไหน
ลงคู่ผู้จิระ
พูดดาพูดเตือนก่อนก่อน
ใจเย็นไหม
อันนี้ก็ เมียน
อุ้ยจริงเหรอ
เอาอีกอันหนึ่งไหมเดี๋ยวจะมีแต้ม มันสองใช่ไหม หนาเอาก่อนแล้วไอ้นี่
อุ้ย
นี่คุณพูดมากแน่นอน
เพิ่งเข้าใจ
ลูกแก้วใส่ นะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่ตัวเองของใส่ของตัวเอง โอเคนะครับเพื่อนๆคนอื่นนะครับสามารถลุกมาดูนะครับหรือว่ามาลุ้นช่วยเพื่อนได้นะครับ
เอาลูกสวยๆมึง
แล้วเราไปยืนฝั่งนู้นให้เพื่อนได้เห็นของเราเออ
อ่านะครับฝั่งนี้นะครับเพื่อนกลุ่มอื่นนะครับสามารถลุกมาดูได้เลยนะครับ
ฝั่งครูเออฝั่งครู เออ
โอเคครับ
มันรั่วแล้ว
ไม่เบา
สู้เขาไปรุ่น สมดุลสมดุลมากมั้ง
ค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่นะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ
อุ้ยมึงกูย่านเด้
กูอยากใส่กูอยากเห็นค่ะ
มึงกูไหวกูอยากเข้าตู้ น้องอุ้ย
เราเชื่อใจเธอ
สู้เขาไปรุ่น ดี
ดีเด้อดีเด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ต้องลองไว้อย่างนั้นด้วย
ฟิล์มใจเย็นเป็นไหมวะไอ้ชาย
แก่
ตอนนี้นะครับคานเริ่มงอแล้วนะครับอ่า
ตู้
คานของเราเริ่มจะมีผลกระทบมาแล้วนะครับ
พี่ใจเย็น
ฟิล์ม
ระวังนะครับระวังนะครับ
ใจเย็นไปรุ่น กูอยากจะถือไปมันพักเนี่ยล่ะ
ใส่ข้างให้เต็มก่อน
เออเพราะอะไรมันกระเทย
ไม่กระเทยไม่เท่า
กูเสียใจมึง
ตอนนี้มาย้อนแต่ที่ลูกเราอยู่
คานพักตุ่มมานี่ ร้านกันน้อง
มึงก็อย่าสั่น
ไอ้ฟิล์มเอ้ยแม่ง กล่องมันบุบว่ะกูไม่น่าทำ
เก็บสูงแล้วนะ
ยานิดเดียวได้อยู่
ฟิล์ม
พอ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 
พอแล้วฟิล์มพอแล้วฟิล์ม กระเทยกูไหว
อีกสองลูกอีกสองลูกแก่
มึงมันจู้ได้
มันได้เรื่อยๆนะไม่แต่ว่าเราใจเย็นๆไง
ได้เรื่อยๆเท่ากับ
ได้เรื่อยๆเท่ากับมือกระเทยมึง กูอยากกูอยาก
พอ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 เดี๋ยวหลังแอนหมดตัวนี้
หลังคนเดินเนาะ
อุ้ยฟิล์ม
เออพอ
อีกอันนึงอีกอันนึงได้อีก
ยา
สองอัน
ยา
ไม่อีกสองอัน
พอ
สองอัน
พอมติมติเอกฉันท์พอพอ
กระเทยอีห่ากระเทย
อีกสองอันเนี่ยได้อีกสองอัน
โอ้
ปี
เออมันได้อีกสองอันไปเรื่อยๆด้วย
ยา ยาประมาณ
อีกสองอันเออ
อ้าว
พอหรือยังพอหรือยัง
อ่านะครับถ้า ถ้าคานของเรามันหักลงมาก็แพ้นะครับ แพ้ฟาวล์นะครับ ต้องกะดีๆนะครับกะดีๆนะครับ อย่า
อย่าโลภนะครับ
อย่าโลภอย่าโลภนะครับ
พอแล้วพีพอแล้ว
อันเดียว อันเดียว
ไปอีกใส่ไปเลย
อีเสกมันอยู่อ่ะ อีเสกก็ชอบยุอ่ะ
แค่อยากให้ได้เยอะๆไง
อยากอยาก
อย่าโลภฟิล์ม
เออ
พอพอพอแล้วเอาไว้โดนโดนนายไม่ทำนะ กูค้าเดี๋ยว
อ่านะครับ ต่อมานะครับ จับเวลานะครับหนึ่งนาทีนะครับ
โอ๊ยนาทีเด็ก
หนึ่งนาทีนะครับอ่า
อุ้ยมึงลงกันเนี่ย
ยืมโทรศัพท์จับเวลา
อ่ะเอาจับเวลาให้กูหน่อย
ไม่เร็วมันจับเวลาไม่ได้สองวิเร็ว
จับแล้ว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 
ถ้าพ้นหนึ่งนาทีไปก็ถือว่าผ่านแล้วก็รอชั่งน้ำหนักนะครับอ่า
ใครแบบแช่ง
ให้สาบใช่หรือจะสาบพี่ร้อง
ไปหาแค่เดียวกับ
ส่งส่งพลังจิตเข้าไป
สู้เขาไปรุ่นคนที่สั่งสมมา
เอียงก็สน
กี่วิ
สี่สิบวิ
มันจู้ได้ อย่าอย่าประมาทนะ
อย่าดูถูกทำไมถึงดู
ไปรุ่นเลย
เหลืออีกสามสิบวิ
ว่าไม่น่าจะใส่ได้อีกนะเนาะ
ไม่ไม่ได้
ใส่ได้อีกหลายลูกเลย
เหลืออีกยี่สิบวิ
อ่า
กูจะกินเลย
อีกไหม
อ๋อคอยเรานับได้กี่
เท่าไหร่
เออ มันหลายบท
เออเลอร์
มันออกข้าง
อ๋อเหรอ
เพื่อตาช่าง error แล้วเรา
โอ้ยนับหลุมกับแผ่ตัวอีกระเทย
มีตาช่างอยู่
มันจะมีอันเดียว วิธีสั่งเอาแบบเอาให้
เอาแบ่งครึ่งกัน
เออแบ่งแบ่งแบ่งครึ่ง
เอาแบ่งใส่ตรงนี้
ตาช่างนี้ได้ประมาณหกร้อยยี่สิบกรัม
เอาแบ่งใส่ไหนดีวะ
เอ๊ะผลงานเราตาช่าง error
อย่าเอามือดันไว้อย่ามือดันไว้
อย่าเอามือดันไว้ปล่อยเลยปล่อยเลยสิ
นัดใจเย็นๆมันเริ่ม
เนี่ยค้างตรงหลอดเนี่ย
อันนี้คือ
ไม่ขาดหรอกถ้าเชือกแข็งถ้าเชือกไม่แข็งไป
อีกอีกเยอะดิ
อ่าจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับจับเวลาหนึ่งนาที
ไม่อีกสองลูก
เอ๊ะมันยังไม่เต็มทุกมุม
ความสุข เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้อาจจะกำลังชิงที่สองใช่ไหมครับ
ปรับเวลาได้ที่สามก็เกินความ
นี้
ชอบดีดูกูเลย
สิบหนึ่งร้อยสิบเก้า
สองร้อยหกสิบสี่นะครับสองร้อยหกสิบสี่กรัมนะครับ เขียนลงไปนะครับ เขียนลงไปนะครับ
ปันใหญ่มาก บางจุดเราก็เอากระดาษลง